สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่คริสตจักร Abundant Life นะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในธีมของการขอบพระคุณอยู่นะคะ ซึ่งเราอยู่ในธีมนี้กันมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะวันนี้เรามาดูกันว่าพระคัมภีร์พูดยังไงบ้างเกี่ยวกับการขอบพระคุณบ้างนะคะข้อแรกเลย คือการขอบพระคุณเนี่ย เป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะคะในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบหกถึงสิบแปดนะคะ บอกว่าจงชื่นชมยินดีอยู่เสมอจงอธิษฐานอยู่เสมอจงขอบพระคุณในทุกสถานการณ์เพราะนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์นะคะ ถ้าท่านได้รับความรอดแล้วท่านอยู่ในพระเยซูคริสต์นะคะนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับท่านให้ท่านขอบพระคุณนะคะ นอกจากนั้นพระคัมภีร์ยังบอกอีกว่าการขอบพระคุณเนี่ยเป็นสิ่งดีเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านะคะในโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบห้าบอกว่าจงให้สันติสุขของพระคริสต์ครองใจท่านเพราะพระเจ้าทรงเรียกท่านมาเป็นอวัยวะของกายเดียวกันเพื่อท่านจะได้รับสันติสุขนี้และจงมีใจขอบพระคุณ คำว่าจงนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นคำขอร้องนะคะแล้วก็ไม่ใช่เป็นออปชันให้เราเลือกว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำก็ได้ คำว่าจง คือเราต้องทำนะคะ พระคัมภีร์บอกให้เราจงมีใจขอบพระคุณ และเราจะขอบพระคุณใครขอบพระคุณยังไงบ้างนะคะอันดับแรกเลยเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องขอบคุณพระเจ้า เพราะอะไรคะ พระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงแสนดีเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงนิรันดร์ถูกไหมคะและเพราะพระองค์ทรงห่วงใยเรา พระเจ้าห่วงใยเรายังไง เหมือนที่มนุษย์ห่วงใยกันหรือเปล่าคะ เราอาจจะมีประสบการณ์นะคะกับการที่มีคนห่วงใยเรามากมายเขารักเราเขาห่วงใยเราด้วยใจจริง แต่บางครั้งเขาไม่สามารถช่วยเหลือเราได้ในบางสถานการณ์หรือในความต้องการบางอย่าง เขาก็ไม่สามารถช่วยเราได้ แต่พระเจ้าไม่เป็นแบบนั้นนะคะพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ผู้ซึ่งพระองค์ทรงเป็นหมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าพระเจ้าทรงเป็นทุกอย่างเลยถ้าเราไป search ใน Google นะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะ search คำว่าพระนามของพระเจ้าและความหมายของพระของพระนามนั้นเราจะรู้เลยว่าสิบกว่าพระนามเนี่ยหมายความว่าอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างทรงเป็นองค์ผู้สูงสุดนะคะทรงเป็นผู้เลี้ยงทรงเป็นผู้จัดเตรียมทรงเป็นแพทย์ผู้รักษาทรงเป็นทุกอย่างให้กับเราแล้วนะคะ และเราในฐานะที่เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่เมื่อเราได้รับความรอดแล้วเนี่ยแน่นอนเลยเราได้รับชีวิตนิรันดร์เราพ้นจากบาปแล้วเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราขึ้นสวรรค์แน่นอน แต่ว่าไม่มีเพียงแค่นี้นะคะแค่นี้ถูกต้องแล้วแต่ความรอดมีมากกว่านี้อีกเพราะความรอดนะคะในภาษากรีก หมายถึงอะไรหมายถึงการช่วยกู้นะคะการช่วยให้รอดการช่วยกู้จากอันตรายต่างๆจากสถานการณ์แย่ๆต่างๆการฟื้นฟูกลับให้มาสู่ในสภาพที่ดีสู่ความสมบูรณ์นะคะการรักษาการมีสุขภาพที่ดีการรักษาโรคนะคะการปกป้องสงวนไว้ป้องกันไม่ให้ไปอยู่ในอันตรายต่างๆครบจบทุกกระบวนการรวบตรึงอยู่ในความรอดนะคะในองค์พระเยซูคริสต์ของเรานะคะ และถ้าหากเราเคยมีประสบการณ์บางอย่างหลายๆอย่างแต่ยังไม่ครบทุกอย่างในความรอดที่พระเยซูทรงทำให้กับเรา เราทำยังไงคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะที่จะช่วยเราได้นะคะคือเราขอบพระคุณ เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้นะคะตัวอย่างเช่น เอ่อ เราอาจจะมีประสบการณ์กับการที่พระเจ้าทรงพลิกฟื้นความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีให้ดีขึ้นหรือเรามีประสบการณ์จากการที่ พระเจ้าอวยพระพรเราให้ได้งานใหม่ที่เงินเดือนเยอะขึ้นสองเท่าสามเท่าหรือว่าการเลื่อนขั้นหรือพระเจ้าอวยพระพรกิจการธุรกิจเราแต่เรายังอาจจะขาดประสบการณ์ในเรื่องการรักษาโรค เราเห็นเพื่อนๆเรา มาเป็นคำพยานนะคะมาเล่าคำพยานว่าพระเจ้ารักษาให้ไม่ต้องใส่แว่นละ จากการที่ใส่แว่นกันมานานมากแล้วตอนนี้ไม่ต้องใส่แว่นแต่เรายังไม่มีประสบการณ์นี้เรายังต้องใส่แว่นอยู่หรือว่าพี่น้องบางคนมีประสบการณ์ที่พระเจ้ารักษาจากโรคร้ายแรงแต่เรายังไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนั้นนะคะ เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้นะคะการขอบพระคุณพระเจ้านะคะเป็นการทำให้พระสัญญาหรือสิ่งที่พระเยซูทรงทำให้กับเราแล้วเนี่ย เป็นจริงในฝ่ายกายภาพ ในการรักษาเนี่ยพระเยซูพระคัมภีร์บอกพระเยซูทรงแบกโรคภัยไข้เจ็บของเราไว้แล้วที่กางเขนนะคะที่กางเขนนอกจากพระองค์จะทรงไถ่บาปแบกบาปของเราพระองค์ยังทรงแบกความเจ็บไข้ได้ป่วยและโรคภัยไข้เจ็บของเราไปแล้วที่พระกายของพระองค์และพระองค์ทรงแลกเปลี่ยนให้สุขภาพที่ดีของพระองค์กับเรามานะคะสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระเยซูทรงทำให้กับเราแล้วแต่เรายังไม่มีประสบการณ์ตรงนั้น ทำยังไง เราขอบพระคุณพระเจ้าได้นะคะพระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักษาลูกแล้วลูกรับการรักษาแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการขอบพระคุณพระเจ้าเนี่ยเป็นการยื่นมือของเรานะคะไปรับสิ่งที่พระเจ้าทำให้กับเราแล้วให้เป็นจริงในทุกวันนี้การขอบพระคุณพระเจ้าเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อของเราด้วยนะคะในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกบอกว่าอย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลยแต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ ให้เราทูลขอและก็ขอบพระคุณเพราะอะไรคะ เพราะว่าเมื่อเราได้รับแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าเราได้รับแล้วเราจะขอบพระคุณเมื่อเราได้รับสิ่งใดจากใครเราจะขอบคุณเขาใช่ไหมคะเมื่อเราขอจากพระเจ้าเราเชื่อว่าเราได้รับแล้วเราจะขอบคุณพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้ามีพระสัญญาข้อนี้ให้กับเราและพระคัมภีร์ยังบอกอีกว่าพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่พระองค์จะมุสา พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเฝ้าดูถ้อยคำของพระองค์เพื่อที่จะกระทำให้สำเร็จ เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้เลยเพราะว่าเราเชื่อแล้วแหละว่าเราได้รับสิ่งนั้นจากพระเจ้าแล้วนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากำลัง ต้องการพระพรนะคะพระสัญญาของพระเจ้าด้าน การเงินการเลี้ยงดูนะคะเราขอบพระคุณพระเจ้าได้เลยพระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงจัดเตรียมงานใหม่ไว้ให้กับลูกแล้วพระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงเลี้ยงดูลูกดุจเลี้ยงแกะลูกจะไม่ขัดสนพระเจ้าขันน้ำของลูกก็ล้นอยู่ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงรู้แผนงานที่พระองค์ทรงมีไว้สำหรับลูกเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้อนาคตที่ลูกคาดหวังไว้ลูกขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าพระองค์ทรงมีพระสัญญาให้กับลูกพระองค์ไม่ได้เป็นมนุษย์พระองค์ทรงไม่มุสาและพระองค์ทรงเฝ้าดูถ้อยคำของพระองค์ให้เป็นจริงในชีวิตลูกพระเจ้าลูกขอบพระคุณลูกได้รับแล้วลูกสรรเสริญพระองค์ เราขอบพระคุณพระเจ้าได้และในระหว่างที่เราขอบพระคุณพระเจ้าอย่างนี้เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อเรามีความเชื่อของเรานะคะแล้วเราจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าทรงให้นะคะในการปกป้องคุ้มครองก็เช่นกันเราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ความสัตย์ซื่อของพระองค์และความจริงของพระองค์เป็นโล่เป็นปราการล้อมรอบตัวลูกไว้ลูกขอบพระคุณที่ทูตสวรรค์ของพระองค์ทรงตั้งเอ่อตั้งค่ายรายล้อมลูกไว้ปกป้องลูกคอยดูแลลูกในทุกทางลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ไม่มีอาวุธใดที่สร้างขึ้นเพื่อต่อต้านลูกจะจำเริญได้ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าเพราะลูกรู้แผนเอ่อลูกรู้จักพระนามของพระองค์ลูกยอมรับพระนามของพระองค์และพระองค์จะปกป้องคุ้มครองลูกลูกเชื่อตามนั้นลูกรู้ว่าพระองค์ทรงเฝ้าดูถ้อยคำของพระองค์ให้สำเร็จในชีวิตของลูกลูกขอบพระคุณพระองค์ นะคะเราขอบพระคุณพระองค์เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใยและพระองค์ทรงทำทุกอย่าง ตามที่พระองค์ทรงได้ลั่นวาจาเอาไว้นะคะ และนอกจากการที่เราจะขอบคุณพระเจ้าแล้วเรายังสามารถขอบคุณใครได้อีกไหมคะ ให้เราดูในหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อหนึ่งถึงสามด้วยกันนะคะ หนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่หนึ่งบอกว่าฉะนั้นก่อนอื่นข้าพเจ้าขอกำชับท่านให้ทูลขออธิษฐานวิงวอนและขอบพระคุณพระเจ้าเพื่อทุกคน เพื่อทุกคนนะคะ ข้อสองต่อว่าเพื่อเหล่ากษัตริย์และผู้มีอำนาจทั้งปวง เพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้อยู่อย่างสงบสุขใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในทางพระเจ้าและความบริสุทธิ์ทุกอย่างการกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งที่ดีและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าเพื่อทุกคนเพื่อผู้มีอำนาจทั้งปวงเพื่อเหล่ากษัตริย์เราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้นะสำหรับ ผู้ใหญ่บ้านแถวบ้านเรานะสำหรับอบต.สำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดสำหรับนายกรัฐมนตรีเราขอบคุณพระเจ้าได้สำหรับพวกท่านนะคะเราขอบคุณพระเจ้าได้สำหรับตำรวจนะคะสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ผู้บังคับบัญชาของเรานะคะสำหรับเพื่อนร่วมงานของเราสำหรับเจ้าของบริษัทที่เรา ทำงานด้วยนะคะสำหรับคู่ค้าของเราเราขอบคุณพระเจ้าได้นะคะเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับเขาเหล่านี้ขอบพระคุณที่เขาจะได้มีโอกาสได้รู้จักพระเจ้าขอบพระคุณที่เขาจะได้รู้ถึงความรักของพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่เขาเหล่านี้จะบริหารประเทศบริหารบริษัทของเขาด้วยสติปัญญาที่มาจากพระองค์ขอบพระคุณที่เขาจะได้รับสันติสุขจากพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าที่ ทรงอวยพระพรเขาทุกด้านอวยพระพรพวกเขาและอวยพระพรครอบครัวของเขาทรงปกป้องคุ้มครองเขาอวยพระพรการงานการเงินของเขาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเขาเหล่านี้ได้นะคะ และถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีโอกาสนะคะเรานอกจากที่เราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าเพื่อเขาแล้วเราสามารถขอบคุณเขาเหล่านี้หน้าต่อหน้าได้นะคะเราจะเห็นได้บ่อยนะคะที่คริสตจักรแห่งนี้นะคะทุกสัปดาห์จะมีการขอบคุณทีมนมัสการขอบคุณทีมปฏิคมขอบคุณทีมอาหารทีมสถานที่นะคะเราสามารถขอบคุณเขาได้เราไม่รู้หรอกว่าคำขอบคุณของเราเนี่ยที่เราพูดออกไปการแสดงการขอบคุณของเราเนี่ยจะไปกระทบจิตใจมีผลต่อจิตใจของใครนะคะตัวข้าพเจ้าเองเนี่ย มีประสบการณ์อันนี้อยู่นะคะ เอ่อ เราจำ คุณลานาได้ใช่ไหมคะที่มาเยี่ยมคริสตจักรเราเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณลานานะคะหรืออาจารย์ลานาเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิ Life Impact นะคะแล้วปกติเนี่ยคริสตจักรของเราก็จะไปเยี่ยมที่ Life Impact ทุกปีเป็นประจำนะคะถ้าไม่ติดช่วงโควิดนะคะ ครอบครัวของเราเนี่ยเคยติดตามอาจารย์ชันชิตอาจารย์หญิงนะคะไปที่ Life Impact อยู่นะคะแล้วมีอยู่ปีหนึ่งก็ น้องแนทนะคะหรือว่าพี่แนทหรือครูแนทของเราเนี่ย ก็ไปช่วยทำไปช่วยสอนน้องๆทำวาฟเฟิลด้วยกันนะคะแล้วครอบครัวเราก็ได้มีโอกาสเป็นผู้ช่วยนะคะ กับครูแนทนะคะตอนนั้นเนี่ยพอเราทำวาฟเฟิลเนี่ยเนื่องจากอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะมันและมันจะเหนียวนะคะแล้วก็วันนั้นเนี่ยทาง Life Impact ก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เราอย่างต่อเนื่องหลังจากที่สอนทำวาฟเฟิลเสร็จนะคะเราก็ตัดสินใจว่า เราจะแช่อุปกรณ์ก่อนเพราะว่ามันมันและมันเหนียวมันจะล้างตอนนั้นน่าจะเสียเวลาแล้วก็ล้างยากเราก็แช่อุปกรณ์เหล่านั้นไว้ก่อนแล้วเราก็ไปทำร่วมกิจกรรมกับ Life Impact นะคะจนถึงตอนค่ำนะคะพอกิจกรรมหลักๆต่างๆเนี่ย คลี่คลายลงแล้วนะคะเราสองคนสามีภรรยานะคะเราก็ ปลีกตัวออกไปค่ะไปไปล้างอุปกรณ์เหล่านั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้อะไรมากแล้วก็ล้างกันก้มหน้าก้มตาล้างกันอยู่แล้วก็สักพักหนึ่งนะคะอาจารย์ลานาก็เดินผ่านมาแล้วก็เดินเข้ามาหาเราแล้วก็ก้มลงมาพูดกับเราต้องก้มเพราะว่าเราล้างกันอยู่ที่พื้นนะคะตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนแล้วก็มืดแล้วก็ล้างกันอยู่ที่พื้น แล้วก็มาบอกเราว่า คุณสองคนชอบทำอะไรเบื้องหลังใช่ไหมคะ พี่น้องคะอาจารย์ลานาเนี่ย ท่านปลีกตัวออกมาจากกิจกรรมที่กำลังมีอยู่ซึ่งซึ่งกิจกรรมหลักเสร็จแล้วเนี่ย ท่านอาจจะต้องเอ่อไปเคลียร์งานเพิ่มเติมหรือว่าอาจจะไปพักผ่อนหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถเลือกได้ที่จะเดินผ่านเราไปไม่มองเราเดินไปทำงานต่อของท่านแต่ท่านเลือกที่จะเดินมาหาเรา ก้มมามองดูเราที่เราทำงานกันอยู่แล้วขอบคุณเรา พี่น้องคะ โมเมนต์ตอนนั้นนะใจฟูฟูมากเลย เรา ซาบซึ้งใจมากๆเลยเราไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครมาเห็นเราแต่เราจดจำโมเมนต์นั้นได้ไม่ลืมแล้วไม่คิดจะลืมด้วยนะคะพี่น้องรู้ไหมว่าการแสดงการขอบคุณการ appreciation ของเราที่เรามีต่อคนอื่นเนี่ยมันกระทบจิตใจคนอื่นมากมายเลยนะคะมันมีค่ามากนะคะ โอเคงั้นลองมาสรุปกันนะคะว่าพระคัมภีร์พูดถึงการขอบพระคุณไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะข้อแรกเลยคือการขอบพระคุณเป็น พระประสงค์ของพระเจ้านะคะเป็นสิ่งที่ดีเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและเป็นคำสั่งนะที่เราจะต้องทำนะคะและเราสามารถขอบคุณอะไรได้บ้างขอบคุณพระเจ้าแน่นอนเพราะพระองค์ทรงแสนดีเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงนิรันดร์เราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นในสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับเรา และถ้าสิ่งใดที่พระองค์ทรงทำแล้วแต่ยังไม่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราเราก็ยังคงขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าการขอบพระคุณของเราเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อที่เราจะได้รับสิ่งนั้นให้เกิดเป็นจริงในชีวิตของเรานะคะ และเราสามารถขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับผู้อื่นสำหรับทุกคนสำหรับผู้ปกครองบ้านเมืองสำหรับผู้มีอำนาจต่างๆสำหรับหัวหน้าเพื่อนร่วมงานเราได้ต่างๆและถ้ามีโอกาสเราสามารถขอบคุณคนเหล่านั้นนะคะด้วยตัวของเราหน้าต่อหน้าของเรานะคะ วันนี้ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะพระเจ้าพระบิดาลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ลูกเลือกที่จะฟังพระวจนะแล้วไม่หลงลืมไปแต่ลูกจะทำตามวันนี้ลูกเลือกที่จะขอบพระคุณทุกคนเริ่มจากที่คริสตจักรของลูกลูกจะขอบพระคุณทุกคนที่ ลูกเจอที่มีผลทำงานหนักนะคะแล้วลูกขอบพระคุณเขาลูกขอบพระคุณพระองค์และเมื่อลูกกลับบ้านแล้วลูกจะอธิษฐานเพื่อพวกเขาเพื่อผู้มีอำนาจเพื่อผู้ปกครองผู้อยู่ในตำแหน่งต่างๆและเพื่อทุกคนลูกขอบพระคุณพระองค์และลูกจะทำดีกับทุกคนลูกรู้ว่าสิ่งนี้เป็นที่พอพระทัยพระองค์ลูกขอบพระคุณพระองค์และลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซู เอเมนขอบคุณค่ะ